อืมโอ้แต่มันบางจริงครับ พี่น้องมันบางจริงๆเตะแบบนี้ไม่เจ็บเท้าเหรอ สี่พันแปดแล้วคู่นี้ สี่พันสี่ สี่พันสี่ไปบอกเขาราคาเกินอีก สี่พันสี่ครับ เจ็บไหมเวลาที่เราเตะโดนอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราต้องไปถามพี่เตเพราะพี่เตได้ซื้อมาแล้ว พี่เตได้ซื้อมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เตนะครับ สุดหล่อแห่งทีมกระรอกขาวมหาภัยดีมากตอนนี้พี่เตอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสี่จากสิบห้าแล้วครับ
สิบสี่จะสิบห้าตอนนี้พี่เตเป็นคนคนเดียวที่เรามีสิ่งที่เราต้องการจากร้านพี่โต นี่ฮะ Adidas X Ghosted จุดหนึ่งครับผม พี่เตซื้อจากที่ไหนครับ
อ่า ซื้อในเพจครับ
ซื้อในเพจอะไรครับ
ใช่สตาร์ทราคาถูกครับเป็นของไอ้ที่เขาลงขายครับ
โอเคไหม มันมันดีไหมครับ
ดีครับ
เป็นมือสองเหรอครับ
เป็นมือหนึ่ง
มือหนึ่งแล้วมีดันทรงอะไรมาให้ไหมครับ
เรียบร้อยครับมีถุงพร้อมด้วยครับ
เลิศจริงๆ มีถุงด้วยหรือปุ่มอะไรครับ
ปุ่มมา เอ จี ครับตัวนี้ใส่เล่นหญ้าเทียมกับหญ้าจริงได้ด้วยครับ
ปุ่มเอจี เลิศทำไมเราถึงไม่เลือก เอฟ จี ครับเพราะว่า
เพราะว่าแข่งบอลเดินสายบ่อยก็ ส่วนมากจะเป็นทั้งหญ้าจริงและหญ้าเทียมครับ
อ่าเราก็เลือกแบบนั้นนะลูกเนาะ เอจี
ใช่ครับ
นี่จะเหมาะกว่าเนาะมันใช้กับหญ้าสั้นๆนะลูกเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เอฟ จี มันต้องปักลงไปในสนามเราได้รดน้ำทั้งวันลูกหญ้าปุ่มนะฮะเป็นส่วนของปุ่มนะฮะมันดีจริงๆพี่ๆดีจริงๆแล้วมันบางมากขนาดนี้เวลาเล่นมันเจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ และไม่มีการกัดก็กระชับดีครับ control บอลได้ดีเลยครับ
แล้วไหมฮะ
ครับ
แล้วเวลาที่เรา spin หรืออะไรพวกเนี้ยเวลา speed ที่เขาบอกว่ามันเหินขึ้นแล้วทำให้เรา speed ดีขึ้นมันจริงไหมครับบอกว่าตรงนี้เขาเชิดขึ้นเพื่อให้มันแบบ speed แบบรองรับการ speed แบบเร็วกว่าแสง
จริงครับ
จริงเหรอ
ครับ
แล้วเวลาออกตัวมันจะทำให้มุมมันได้เหรอครับหรือว่าไงอ๋อรู้สึกเองเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเวลาที่เราแบบเตะโค้งหรือว่าอะไรมันดีไหมครับ
ดีครับ
นอกจากมันนอกจากมันไวแล้วใช่ไหม มันทำให้เราสัมผัสบอลดีด้วยใช่ไหมครับแล้วไอ้ตรงที่มันล็อกข้อเท้าต่อให้มันบางมันก็กระชับใช่ไหมที่เขาบอก
ใช่ กระชับครับ
เขาบอกว่านอกจากมันจะกระชับแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกบีบด้วย
ใช่ครับบีบเลยครับ
บีบมากไหมครับ
ก็บีบมากเลยครับแต่ก็ใส่แล้วก็รู้สึกกระชับดีครับ
อันนี้พี่เตใส่เบอร์อะไรครับนี่
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองเอาเบอร์เดียวคนเท้าเรียวหรือว่าเท้าบาน
เตเป็นกับพี่ภพ ออกจากเท้ามันบานครับ
มันเจ็บไหมครับ
มันก็เจ็บนิดหน่อยครับช่วงแรกๆครับ
เจ็บแต่ว่าเราทนได้เพราะว่าเราต้องการความหล่อนะฮะตอนนี้
ครับ
แต่ว่าพี่เตบอกว่ามันกระชับดี
ใช่ครับ
ใส่ตรงไซส์ใช่ไหมครับ
ครับตรงไซส์ปกติเลยครับ
ควรจะเลือกไหมครับ
ก็ควรจะเลือกครับ
ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนรุ่นนี้พี่เตใส่รุ่นอะไรฮะ
เป็น Nike Mercurial
Nike Mercurial รุ่นเดียวกับพี่ภพ
ใช่ครับ
แล้วทำไมเราถึงเปลี่ยนมาอันนี้ล่ะฮะ
ก็อยากลองใส่ดูครับเพราะว่า ยืมเพื่อนตอนแรกก็ยืมเพื่อนแล้วก็รู้สึกว่ามันกระชับดีครับ
แล้วถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
อ๋อยังหล่อครับไอ้ยาไอ้ยาพี่เตแนะนำนะครับ ขอบคุณมากนะคะพี่เต ขอบคุณค่ะ